มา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  7 วัน 3,500 ปลากับซาก
โอ้เยอะ
หมู ปลา นัวตรงตัวหลังนัวตามตัวนัว โปรก็
นั่นแหละพอได้ยินเสียงปลานี่ก็มานี่มันจึงไม่จึง
ตีอาตัว ที่หนู
ข้าวเอง
ตรงนี้
ดีอาไอ้จุดนี้อย่างเซ่เซ่เซ่ก็มา ไป ไปตั้งบอกน้องกัน เอาลูกบอกนะ เพื่อแควกเวลาเดินเวลาซึ่งเวลาที่ข้าว ไม่ได้เดินเลย
จับไม้ เดี๋ยวเราก็ไม้ก่อนนะมา
เรื่องอะไรครับ ได้สีนี่ครับว่ามาที่ไหน โรงเรียน
เรียนเนาะ
รองานคนนี้
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวดูเดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ที่ไหนได้อยู่
เอาอยู่ในแหนง
ไม่มา
อยู่ในแหนง
โอ้
อยู่ในแหนง อ๋อตรวจมาสิย่อยได้ ไปตามโค้งมา อ๋อตรวจตรงนั้นเลย ไอ้นี่ปลาก็เพิ่งปลามาควักในท้องตัวถึงตัวไม่เหลือน้อย เพิ่ง
แล้วเมื่อกี้
คนเตมาตรงนี้บอกผม
อ๋อ
ก็ไปพอซบไปวัดจ้วนแต่แล้วก็ตาก็ว่าแล้วมาเตียนยังไม้แมวเตียนยังไม้ก็บอกว่าปลาจางให้มาปล่อยกับว่ายังเลยแต่ไม่ใจรู้
ค่ะ
ว่ามาจากไหน ไอ้คนมา <laughs> มาตุกมาบอกผมเอง
แล้วนี่ได้จะติดไวรัสไวรัสอยู่
ประมาณก็ ไม่เกิน100แต่ว่าเกือบ100
ค่ะ แล้วตอนนี้ประสบปัญหายังไงบ้างอะคะ
มันไม่มี เอินที่ว่าซื้ออาหารและปลาข้าวให้มันกิน สารก็ ไม่พอ
ค่ะ
ต้อง ถ้าคิดเป็นเงินนะคะ
ถ้าคิดเป็นเอิญแน่ผมบอกว่าใน7 วันนั้น 3,500 ถึงไอ้ปลา ถ้าใครไม่เชื่อผมให้เบอร์โทรของแม่ค้ามาส่งนะวัน แม่ค้าปลามาส่งวันอังคารกับวันเสาร์ ซึ่งถ้าคลองออกนี่ตีละนั้นใน7 วัน600ของแม่ค้าที่ ตลาดของโกจุนนั้น7 วัน 2,000 ที่ตาคลองออก7 วัน600ซึ่งข้าวสารที่ร้านค้า สอบหนึ่งได้5 วัน750ได้5 วัน
แล้วได้งบประมาณหรือเงินส่วนนี้มาจากไหนคะ
เที่ยวหายืมโตขอ
แล้วเคยมาช่วยเลี้ยงดูบ้างไหมคะ
ไม่มี ปัญหาก็มันไม่มี เอินที่ว่าชื่อให้มันกิน
ไม่มีเงิน แล้วหมาแมว
นำมาปล่อยนี่ที่ในวัดผมทำหมันหมด ถือพอมาปล่อยแล้วก็ตั้งทีก็ตั้งแม่ตั้งลูกปามาปล่อยนะ <laughs> ปามายกครอกเลย ตัวทั้งวัด ทีนี้ก็ถุงเป็นอาหารก็ได้เป็นข้าวสารก็ได้โอนเป็นเอินก็ได้
มันเหมือนกันอะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่รู้จะให้มันไปอยู่ที่ไหนอะ
ค่ะ ส่วนมากเขาเอามาทิ้งหรือว่ายังไงคะ
ส่วนมากเอามาทิ้ง
ทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวันหรอกแต่มันก็บ่อยแหละ
ค่ะ มีเยอะไหมคะ
เยอะ
สักประมาณเท่าไหร่ได้
หมา
ทั้งหมาทั้งแมว
หมาน้องแมวก็หลักร้อย
อ๋อแล้วการเลี้ยงดู
ก็หลงขวัญแล้วดูแลอยู่